สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันนี่นะครับวันนี้ วันที่ยี่สิบสองมีนาสองห้าหกแปด อันนั้นนี่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา สามสิบนาทีครับพี่น้อง แดด มื้อเช้าเรา หนาวเย็น ยามเช้าครับ บัดสายๆมาประมาณจักเที่ยงเที่ยงกว่าๆนี่ เริ่มร้อนแล้วครับบัดนี้ ข้าวนาปังกำลังสุกเหลืองอร่ามเลยครับกำลังสิได้ ใกล้มื้อเกี่ยวแล้วครับเนี่ย ตัดลงไปนะ มื้อกับพาพี่น้องมาเบิ่งสวนบักพริก ของพ่อเราปลูกไว้ครับ ตัวนี้เพิ่นจะเอาไว้เฮ็ด แนวครับ ก็เลยเพิ่นแผ้ว ถุงยางไว้ เก็บไปหลายรอบไปเลยครับนี่กำลังเป็นจอมาเรื่อยๆจอมาเรื่อยๆเขียวเต็มต้นเลยครับ ดกดีอยู่ปีนี้ ปีกายบ่ประสบผลสำเร็จกับปีกาย ตายหลายแฮงปีกาย นี่ครับเบิ่งไกลๆพี่น้อง กำลังจอหน่วยเต็มอยู่ แต่ละต้นก็บ่ต่ำว่า พู้นแหล้ว ร้อยกว่าหน่วยพู้นล่ะครับน่าจะได้อยู่เกือบร้อยหน่วยพู้นแหละ ถัวเฉลี่ยประมาณจักห้าสิบหกสิบพู้นล่ะครับ อันต้นใหญ่ๆก็เป็นร้อยพู้นล่ะครับ ก็เป็น วิถี ชาวบ้านเราครับปลูกขายแหน่กินแหน่ครับ ผู้ใดมาสั่งก็เก็บให้เขาครับ ถุงละยี่สิบบาทสามสิบบาทก็ว่าไป พอได้เงินหมุนเวียนในครอบครัว ข้างๆก็เป็นข้าวนาปังครับทางฝั่งนั้น เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกุดครับ รถเกี่ยวกำลังฮึมบัมฮึมบัมอยู่ครับตอนนี้ เกี่ยวหลายเจ้าละ ประมาณ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับตอนนี้นาปังทั้งหมด เบิ่งน้ำครับบกลงบัก ย่างข้ามเลยแหละครับตอนนี้ เขาเจ้าอ๋อเขาเจ้าลงหว่านแห นี่ครับ ฝั่งอย่างสูงเลยครับ เป็นสิบเมตรได้เลยครับนี่ สั่นยิงดิ้งยิงดิ้งลงไปเลย ปลาโดครับบ่อนบุบบับบุบบับอยู่ครับ น้ำมันเหลือขอนล่ะ ขอนอยู่บวกนี่บวกเดียวครับบวกนี้เหลือกว่าหมู่ เพราะว่าเขาจก จกไปเฮ็ดเฮ็ดฝายกัน โครงการของอบตเขา เลิกแห้งครับตอนน้ำท่วมนี่เป็นตาย้านตอนน้ำมาหลายๆนั่นนะครับปลายุบยับยุบยับอยู่นะครับ น้ำสะเทือนอยู่นะ มันเคยเห็นหอดหลังอยู่นะครับ มันขึ้นมาแลน ฝั่งตรงข้ามกำลังสิได้เกี่ยวข้าวครับเนี่ย หน้างานหนึ่งของเพิ่น ปีนี้เพิ่นเฮ็ดครับปีกายเพิ่นบ่ได้เฮ็ด น้ำก็แฮ่งบ่พอกันแฮ่งเฮ็ดหลายครับ ได้โสถิ่มกันหลายคนอยู่ครับ โสปล่อยให้มันตาย เกี่ยวข้าวให้งัวเกี่ยวมาให้งัวกับหลายคือกัน เนื่องจากว่า น้ำนี่แหละครับนี่ปัจจัยหลักนี่ นี่ขนาด เอาปล่อยถิ่มหลายคนเลยครับนี่น้ำยัง จาก ท่วมหัวเหลืออยู่เคียงเคียงเอวครับประมาณนี้เคียงเอว เคียงหัวผาเนี่ยประมาณนี้ครับ เพิ่นเขาเจ้าหว่านแหอยู่เพิ่นครับ อยู่ไกล แล้งแห้งครับปีนี้น้ำน้อยนำ บัดก็เฮ็ดนาปังหลายก็คิดว่าน้ำสิพอ ถอดใจหลายคนครับ ดีบ่ลงทุนต่อคันลงทุนต่อก็คือเสียถิ่มครับ ข้าวมันก็บ่ได้ราคานำปานนี้ ผลผลิตก็บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็ยิ่งก็บ่มีราคาอีกบาดนี้ ติดลบสองเท่าแล้วชาวนาเรา ข้าวนาปังมันบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเด้อครับมันลีบหลาย อากาศมันร้อนแล้วก็หนาวร้อนแล้วก็หนาวสลับกัน ยามเช้า เมื่อวานเมื่อก่อนกับมื้อนี้ก็น่าอยู่ประมาณสิบเก้า สิบแปดองศาครับช่วงดึกๆ สายมาก็ประมาณสามสิบ ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณสามสิบสาม สามสิบห้าประมาณนี้ครับ ร้อนอ้าว ฝนก็บ่ตก เขาเจ้า กัดหว่านแห เป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอยู่ครับ น้ำมันน้อยแล้วเด้ มื้อเช้าพ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งฝั่งพุ่นครับบัดนี้ งัวไปล่ามไว้พู้นครับอยู่หม้องเขาเกี่ยวข้าวออกใหม่ใหม่พู้นครับ มันได้กินหญ้าใหม่ใหม่เนี่ย แถวนี้ก็เหี้ยนเบิดแล้ว ล่ามซุมื้อซุมื้อครับฟังกุดนี่แหละครับ จนเหี้ยนเบิดแล้ว บ่มีหม้องกินจนเหี้ยนเบิดแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศใหม่หม้องใหม่ ก็สิได้เอาเข้าคอกแล้วครับ ประมาณสี่โมงกว่าๆจะสิเอาเข้าคอก นี่ครับเบิ่งมุมกว้างๆของกุดครับ น้ำบก จนน่าตกใจครับ นั่นปลาขึ้นครับ ปลาโดเลยครับปลาโดกับ ปลาโดปลาขาวมีเบิดเลยครับ คอใหญ่โตเป็นโลก็มี ขึ้นอยู่กับว่าไผสิได้แค่นั้นแหละหรือมันสิรอ อยู่ยาวจนฮอด น้ำฝนตกมาพู้นล่ะ วิธีการเอาตัวรอดมัน จากฝีมือมนุษย์ ฝั่งนี้ก็บ่ธรรมดาเด้ครับนี่ ปลาขาวปลาโด ขาดแหเขา ก็ได้ปลาข่อตัวละโลกว่าไปตัวหนึ่งครับเดี๋ยวขาวปลาโดขาดแหเขาหลายคนอยู่ครับ นี่ บวกน้อยๆบ่เลิกเด้ครับประมาณครึ่งแข้งครับ กำลังลงเกี่ยวข้าวแล้วครับทางนั้น ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยว จะไปเบิ่งงัวกันบัดนี้ เดี๋ยวเวลาสิไล่กลับคอกล่ะจักหน่อย ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ สวัสดีครับ